สวัสดีค่ะวันนี้นะคะก็พบกับช่อง Khongkwan kingdom อีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะเราไปเดินพารากอนมา แล้วเราก็ได้ชุดแคชเชียร์มาด้วยค่ะ เย
เย้้ สวยมาก
เรามาแกะกันเลยนะคะ อันที่เราแกะก่อนนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะนานเนาะนี่ค่ะ นี่ค่ะ เย่ออกมาแล้ว
อื้อหื
นี่ค่ะ
อ สวยจังเลย
เป็นแบบนี้นะคะ แต่เราไม่รู้มันเอาออกยังไงอ่ะ
ของอะไรคะเนี่ย
เขาต้องหมุนน่ะ อ๋อ นี่ไง หมุนมันก็หลุดแล้วค่ะ
สวยจังเล
ที่จริงมันมีหลายแบบที่นะคะ
ย
ที่จริงเราจะเอาที่ชงกาแฟแต่ว่า เรากลัวมันพังนิดหน่อยนะ นี่ค่ะ เราแกะออกมาแล้วมันก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ
ขอซูมหน่อยนะคะ
ได้ค่ะ
อ่ะ
นี่ค่ะเป็นแบบนี้ค่ะ
วันนี้ของขวัญเป็นเด็กดีใช่ไหม
นี่ก็ เป็นเด็กดีค่ะ นี่ค่ะ
เลยได้ของเล่น
นี่มันจะเป็นเหมือนแบบ
แม่มี gift card ด้วย
ได้เดินเดินพารากอนก็เลยได้
อันนี้ซื้อแค่เท่าไหร่นะของขวัญ
gift card
เราจ่ายตังค์แค่เท่าไหร่
ไม่รู้เหมือนกัน
ยี่สิบห้าบาทเอง
จริงเหรอยี่สิบห้าบาท
<laughs> เออของพันกว่าบาทอะแม่มี gift card ก็เงินแม่นั่นแหละ
โอ้ย
ได้ไหม
แกะไม่ได้
อ่าอ่าเดี๋ยวให้ป้าตัดให้ก็ได้มา
ให้ป้าช่วยหน่อยค่ะ โอ้ย ตรงนี้เดี๋ยว ให้ป้าให้ป้าแกะให้หน่อยนะคะ
ให้ป้าช่วยตัด
ได้สิครับ
แล้วก็นี้นะคะจะเป็นแคชเชียร์ของเรานั่นเอง
อืม
เหมือนเขาใส่ถ่านมาให้แล้วนะคะ นี่ที่ใส่เงินแล้วก็มีที่รูดนี้ค่ะ
เออ อันนี้สวยเนาะ
ระวัง
อันนี้เหมือนที่วางของใช่ไหม
อืม แล้วก็มันจะแบบตั้งอย่างนี้ค่ะ แต่มันจะมีแบบนึงค่ะ ที่แบบมันจะนอนแบบเรียบไปเลยค่ะ
อืม นี่เท่กว่า อันนี้เวลาแบบของขวัญเล่นเนเน่อะไรเงี้ยขวัญก็
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ นี่ค่ะข้างหลังค่ะ มีแบบนี้เห็นไหม
อื
เขาจะมีเซตแบบนี้มาให้ค่ะ
ม
มีตะกร้าด้วยนะคะ ตะกร้าไม่
ไหนดูดิมีเซตอะไรบ้าง
นี่ค่ะ เราแกะเงินออกมาแล้วค่ะทุกคน
อ๋อ
นี่ค่ะ มีโอ้เขาจะมีการ์ดด้วยนะคะ ที่เห็นมันใหญ่ๆเพราะว่ามันจะมีอันนี้มาให้ค่ะ มันเหมือนแบบมันติดนะคะเห็นไหมคะแบบนี้แล้วเรา
อ๋อ ต้องตัดต้องตัด
นี่ค่ะ เห็นไหมคะ
กระเป๋าใส่เงิน
แล้วก็จะมีอันนี้จะเป็นนมค่ะ
ใส่ของ
เป็นนมแล้ว
อ๋อก็จะมีอะไร
ช็อกโกแลต
คอนเฟลก
ช็อกโกแลตบาร์
มีนม
ช็อกโกแลตบาร์ค่ะ
ช็อกโกแลตบาร์
แล้วก็เหมือน butter ไอศครีม
ป้าช่วยแกะเงินให้ไหมครับ มาป้าช่วยแกะให้หน่อย
เออ butter ไอศครีม แล้วก็มี
อืมก็ได้
ตะกร้าค่ะ ตะกร้า
ตะกร้าน่ารักมากเลยอะค่ะ เห็นไหมคะ เวลาซื้อของแล้วก็ทำแบบนี้ใช่ไหมคะ พอทำเสร็จปุ๊บเนี่ย
อืม
แล้วก็มาวางตรงนี้แล้ว นี่ เราต้องทำแบบนี้ก่อนค่ะ แล้วก็ทำแบบนี้ค่ะ
อือฮึ
แล้วก็เอามาทำแบบนี้ แล้วต้องเปิดเครื่องก่อนนะคะ ใน on แล้วเราก็มากดแบบนี้ค่ะ เราต้องหาบาร์โค้ดนี่เห็นไหมคะ
อืม โอ้สวยนะ
พอเราได้ปุ๊บเสร็จไหมคะ
เอออันนี้โอเคโอเคโอเค
อันนี้อันนี้คือเหมือน butter cornflake ในนี้จะไม่มีนะคะ แต่มันน่าจะเป็นเหมือน butter ของเหลวแล้วก็กดตรงนี้กันค่ะ มันก็จะมีราคาขึ้นมาให้นะคะว่านม
ราคาขึ้นเลย
ว่านมกี่บาทชีสกี่บาทนี่ค่ะ แล้วก็ ปลากี่บาทอะไรอย่างงี้เนาะ
อื มโอเคเลยอันนี้ที่รูดการ์ดนะเนี่ย
นี่ค่ะ ใช่ค่ะ เดี๋ยวเรามีการ์ดด้วยนะคะเดี๋ยวเรา
มีที่รูดการ์ดด้วยนะคะ
นี่ค่ะเป็นการ์ดค่ะ
เออ โอ
น่ารักมากเลยค่ะ
้
เดี๋ยวนี่ค่ะป้ากำลังแกะเงินให้อยู่เห็นไหมคะ
อืม
อันนี้จะเป็นเป็นเงินค่ะ
มีหลายแบงค์นะ
ใช่ค่ะ มีหลายแบงค์เลยค่ะ
อันนี้ก็ได้มาเรียนเรื่องการทอนเงินกันด้วยนะของขวัญ คุณยายบอกว่าดีเลยชอบถ้าซื้ออันนี้มา
เดี๋ยวเอาเงินใส่ตะกร้าก่อนนะคะ
<laughs>
อันนี้นะคะ ก็จะเป็นเหมือนมีเงิน เป็นเงินแบบนี้ค่ะ เงินกระดาษ
อืม
ไม่ใช่เงินจริงนะคะ
ของขวัญเล่นแล้วต้องเก็บนะลูก
เดี๋ยวมันจะหาย
รู้ไหม อืม แล้วพรุ่งนี้สัญญากันไปจัดห้องนอนของหนูนะ
พรุ่งนี้เราจะจัดห้องนอนนะคะ ห้องนอนเรา รกมากมาก
เดี๋ยวแม่จะอาจจะถ่ายให้ดีไหม
ดีค่ะ
ของขวัญจัด ของขวัญมีอะไรบ้างละโรงพยาบาล
แล้วเผื่อให้ป้าไปจัดต่อ เออ
ของอะไร
ของเนเน่
เนเน่แล้วก็มีอะไรอีก
เราเรามีชุดเนเน่เยอะมาก
ร้านเสริมสวยของเนเน่
ใช่ค่ะ มีเยอะ อันนี้เป็นเหรียญนะคะ เป็นเหรียญ เป็นเหมือนคล้ายๆเหรียญของจริงอะเหมือนเหรียญเก่าๆอะค่ะ
อืม
ที่แบบต่างประเทศเขาใช้กันอะ
<laughs> เออเออ มันเหรียญแบบเหรียญสลึงนะเหรียญสองบาทอะไรเงี้ย
อืมใช่ค่ะ แล้วก็ โอ้ เขาจะเป็นแบบนี้ค่ะ เขาจะเป็นแบบนี้ค่ะ แล้วเราก็ให้เราแบบ เอาออกมาเองนะคะ เห็นไหมคะ
อ่า
มันจะเป็นแบบนี้ แต่เวลาเล่นอันนี้แล้วแกะออกมาจากอันนี้ค่ะ ต้องระวังด้วยนะคะ เพราะมันจะคมๆนิดหน่อย
อืม
เด็กต้องระวังนะคะ
อืมต้องให้ผู้ปกครองช่วยดูใช่ไหม
นี่ค่ะ ใช้ผู้ปกครองช่วยแกะก็ได้ค่ะ เพราะมันจะแกะยากหน่อยนะ
เออแต่แม่ว่าสวยอยู่
นี่ค่ะ อุ้ยยังไม่ได้เปิด <laughs> มันพูดได้ด้วยนะคะ
ตีดตีดตีด
นี่ค่ะ แล้วต้องกดนี่ค้าง ฮัลโหล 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 ฮัลโหล
เออ
แต่อันนี้คือมันจะมี
ฮัลโหลฮัลโหลเธอขโมยของร้านฉันเธอเอามาคืนด่วน
คืออันนี้ค่ะ มันจะเป็นมันปกติ อันนี้คือที่เราซื้อมาใช่ไหมคะ มันจะ
อือฮึ
มันจะเป็นเหมือน iPad อะค่ะ มันจะตั้งแบบนี้ แต่อีกอันนึงค่ะ
อืม
มันจะนอน มันจะเป็นเหมือนแคชเชียร์ธรรมดาค่ะ มันจะนอน
อืม อันนั้นไม่เท่
แล้วมันก็ แล้วมันก็จะแบบแบบมีจอเหมือนกันนะคะ แต่ว่าไม่ใช่แบบนี้ค่ะ จะแบบอีกแบบหนึ่งเนาะ
อ่า แล้วเนี้ยพวกเหรียญพวกแบงค์ของขวัญเอาไว้ตรงไหนอะคะ
นี่ค่ะ
อ่าจัดเลยค่ะจัดเลยค่ะ
เดี๋ยวขอจัดก่อนนะคะ อันนี้จะเป็นเหมือนเหรียญ เอ้ย เอาเหรียญ แล้วก็อุ้ยเอาเอาเหรียญทองใส่ไว้ในนี้ดีกว่าค่ะ
หันมา เหรียญทอง
เอ้ยเอาแบบเหรียญแบบนี้ใส่แบบนี้นะคะ
ค่ะ
แล้วก็เดี๋ยวจะเอา
อืม
การ์ดนี่ค่ะ
อ๋อนี่อันนี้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 บัตรเครดิตเวลาเข้ามาซื้อเขาวางตรงนี้ เหรียญแล้วก็รูด
อืม
ไม่ใช่ เขาวางตรงนี้
ไม่ใช่ปะ อันนั้นเป็นที่วางของค่ะ
ใช่
ราคา
ใช่ค่ะ
อ๋อไหนดูสิ
เป็นที่วางแบบไอ้นี่ไง
อ๋อ
อะไรอ่ะที่มันสไลด์เรื่อยๆอ่ะเออ
ที่วางอาหารอย่างเงี้ย
อ๋ออย่างเงี้ยเหรอ
ใช่
ที่รูดการ์ดอยู่ข้างนี้
ป้าก็นึกว่าในนี้ที่รูดการ์ด
<laughs> อันนี้สมัยโบราณใช่ป่ะที่เอา
สมัย
อืม
เอาบัตรวางแล้วก็
โบราณเขาจะใช้แบบนี้
เออแขกแขกแขก
รูดมืออันนั้นก็เรียกว่ารูดมือ
<laughs>
อันนี้นะคะจะเป็นแบงค์ค่ะป้ามาช่วยจัดแบงค์หน่อยค่ะ
<laughs> เออ
เดี๋ยวนะ
ทุกคนดูนี่สิคะ
โอ้ย ไอ้นี่ไอ้นี่
แบงค์อ่ะ
น่ารักเชียว
ไอ้นี่ก็อะไรสแกนน่ะเหรอ
เขาให้แบบแบบเยอะมากเลยนะ
อันนี้คุ้มอยู่อันนี้คุ้มอยู่
บาร์โค้ดเหรอ
ใช่
ไหนเอามาเอามาสแกนหน่อยสิ
รู้ไหมคะว่า เออมันเป็นของเด็กสามขวบกว่า
หนูอยากได้
เฮ้ยใช่ปะ
อ่ะ
สามขวบกว่านะคะเนี่ยดูคุณของขวัญนะอายุแปดขวบแล้วค่ะคุณของขวัญก็ยัง
ไม่ใช่ค่ะสามขวบครึ่งค่ะ
ก็ยังเอาอยู่นะคะเนี่ย
มันสนุกดีค่ะ เพราะว่า
ไม่แล้วมันไม่ขึ้นราคาเหรอ
ฮะ
นี่
ไหนอ่ะ
ไม่ขึ้นเห็นไหม
เออน่ารักดีนะเซตหนึ่งเขาก็จะมีประมาณนี้
ไอศครีมกี่บาท
เออแจ๋วแจ๋วโอเค
อ่ะเนื้อกี่บาทอะไรอย่างนี้
ใช้ได้ใช้ได้
ใช้ได้นะคะ อันนี้เราซื้อที่พารากอนนะคะ
อืมพารากอนเขาก็ลดราคา
ไอคอนสยามใช่ค่ะ ถ้าถ้าเปรียบเทียบว่าไอคอนสยาม
เออวันนั้นเราไปที่เมกะเขาไม่ลดเลยนะ
ใช่ค่ะ
ที่นี่ลดของลดราคา
แบบของ
อ๋อ
ดีมากเลยอ่ะ
เยอะมากอันนี้สิบห้าบาทเองค่ะ
เขาให้รูดบัตรอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่
อืม
นี่ของปิดแล้ว
ใช่
อ๋อ
ทำไมอ่ะ
นะคะ
ไม
โอ้ย
ล้ำปะล่
่
ป้าก็นึ
ะ
ล้ำมาละ
กว่า นึกว่ารูดแบบนี้โบราณอ่ะ
โบราณค่ะ คือแล้วอันการ์ดเก็บตรงไหน
อ๋อ
การ์ดมันจะเก็บยังไง
การ์ดการ์ดไม่ได้เก็บนี่การ์ดเป็นของลูกค้าสิ
ตอนนี้ของขวัญนี่สามารถเปิดช็อปได้เลยนะเนี่ย
ปิดปิดปิดก่อนปิดก่อน
มีแคชเชียร์คิดเงิน
หมายถึงว่าเวลาเล่นเสร็จอะเราจะเก็บตรงนี้ก็ได้
อ๋อเก็บอย่างนั้นนะโอเค
มีตรงนี้ตรงใส่เหรียญทองอะ
แล้วในนี้มีอะไรเราไม่มีอะไร
ไม่มีอะไรนะคะ มาค่ะ
นี่ไงมีเหรียญแล้วเหรอ
ลอง เดี๋ยวลองให้ป๊าเป็นคุณลูกค้าไหมคะ เดี๋ยวลองให้ป๊าเป็นคุณลูกค้านะคะ ลูกค้าคนนี้กวนมากค่ะ เวลาเล่นกับเราใช่ไหมคะเขาจะกวนตลอดเลยค่ะ
โอ้ย
แป๊บนึงนะคะ ร้านยังไม่เปิดนะจ๊ะ ร้านยังไม่เปิด อันนี้คือ chocolate bar milk นะคะ milk chocolate bar <laughs> อ่านผิด แล้วก็อันนี้ อ๋อ นี่ไงทุกคน ไอคล้ายๆตู้เย็นไง อันนี้ ใช้คล้ายๆตู้เย็นเนาะ นี่แล้วก็มีนมอยู่ข้างใน
อุ้ยทำไมบนบนเตียงมีอะไรเนี่ยฝุ่นอะไรเนี่ย
ก็อันนั้นไงของป๊าที่ป๊าเคยเก็บ
ไม่ใช่
เดี๋ยวเก็บให้
อันนี้เป็นพูบัตครีม butter เหรอคะ
อือฮึ อ่ะเล่นให้ดูสัก
มาค่ะ อันนี้เป็นซีเรียลนะคะซีเรียลคอนเฟลกอ๋อซีเรียลคอนเฟลกธรรมดานะคะ
สักตาหนึ่ง <laughs> ปัดลงตรงนั้นทำไม
ร้านอ่ะอันหนึ่งนะคะ
ดูเตียงของขวัญนี่แบบ very big อะ <laughs> เตียงป้าแบบโอ
ร้านซูเปอร์มาร์เก็ต by ของขวัญเปิดแล้วค่ะ
้ทั้งหมดเก้า เก้าฟุตครึ่ง ซุปเปอร์เปิดแล้วอ่ะ
ซุปเปอร์เปิดแล้วค่ะ
ก็ไม่ได้อยากรู้นี่ว่าจะเปิดหรือไม่เปิดไม่ได้อยากรู้
เอาสิ
<laughs>
นะ นะ นะ
นั่งดีๆค่ะคุณของขวัญ
ไม่ได้อยากรู้นะครับ
บ้าเร็วๆบ้ามาช่วยเก็บมา
ฮะอะยังไงเนี่ย
มา เอาก็เนี่ยควรอีกแล้วอ่ะ
คุณอีกแล้วเนี่ย
คุณคุณมาอันนี้หน่อยสิ
เออคุณซื้อของฉันหน่อย
คือให้มาช่วยซื้อ
แค่มาซื้อ
เออ
โอ้ก็บอกสิก็แค่บอกว่าให้ซื้อก็บอกร้านเปิด อยากได้อันนี้
ไม่ใช่
เอาไม่ไม่ขาย
อันนี้มันเป็นตู้เย็นเนี่ยมันมีนมอยู่ข้างใน
ไหนนะ
เห็นไหมมีนมอยู่ข้างใน
อันนี้คือตู้เย็นเหรอ
ใช่
โอ้โหโอเคโอเค
ตู้เย็นของกระดาษ
ไหนนะ นี่ตู้เย็นนี่นมอะไรเนี่ย
นมวัวไง
นมวัวอร่อยไหมคะ
อร่อยสิคะก็นมธรรมดา ยากมากมันจะมีนมอยู่ข้างในเดี๋ยวถ้ามันหกลงมา
อ้าว โอเคโอเค
เอาเอาตะกร้าไหมคะ
ก็ดีนะ
อ่ะนี่ค่ะตะกร้า
ไม่อยากได้เฉพาะตะกร้าไม่ได้อยากได้ของอยากได้ตะกร้า
ก็ ไม่ได้ค่ะต้องใส่ของ
โอเคโอเค งั้น งั้นฉันจะเอาอันนี้เดี๋ยวช้อปปิ้งหน่อยนะช้อปปิ้งหน่อยนะฉันฉันจะเอาอันนี้
ฉันจะเอาอันนี้ ฉันจะเอาอันนี้
อ่ะ อันนี้ด้วย อืมอืมอืมโอเคโอเค
เสร็จแล้วใช่ไหมคะ
แม่ค้าเดี๋ยวดิ มันยุ่งอะไรเนี่ยคนจะช้อปปิ้ง
โอเคขอบคุณค่ะ
เออคนจะซื้อคนจะซื้อของได้กำไรเยอะๆไม่เอา
เออคนจะซื้อของอะไรเนี่ย เออ อ่ะ
โอเคขอบคุณค่ะ
อืม
คิดตังค์นะดูแม่ค้าคิดตังค์ผิดหรือเปล่าคอยดูนะคะแม่ค้าก็แปดขวบกว่านะคะจะเก้าแล้วนะคะ
ไม่ค่ะ
บวกเลขถูกยังคะแม่ค้า
มันมีเครื่องคิดเลขค่ะ
โอ้
อ้าวเดี๋ยว
เดี๋ยวต้องให้คุณยายมาเล่นด้วย
แล้วทำไมไม่สแกนน่ะเนี่ย
เดี๋ยวสเกตอันนี้เขาลูกเฉยๆ
รูดเพื่ออะไร
เพื่อเอาเอามาฝั่งนี้ขี้เกียจเอื้อมถ้าเป็นของจริงมันจะยาวกว่านี้แล้วก็ขี้เกียจเอื้อมไงเพราะ
อ๋อ อ๋อแล้วมันไม่สแกนเลยอ่ะสแกนติดไปเลยสิ
ไม่ได้มันไม่ได้มันไม่ได้หรอก
อ๋อโอเคโอเค
เหนื่อยเนาะแม่ค้าเหนื่อยไหมมีลูกค้าแบบเนี้ย
ก็ลง โอเค
อืม
แล้วก็มีอันนี้มีบาร์โค้ดนะคะ
อืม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 
แป๊บนึงนะคะมีอันนี้เป็น butter โอเค
อืมไหนดูดิ อืม
อันนี้
อืม
เดี๋ยวต้องคิดทั้งหมดเลยดีกว่า
อืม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 
อืม แม่ค้า
วันนี้จะเสร็จไหมจะรีบไป
อันนี้ ห้าบาทบวก สองบาท
อ่าฮะ
โอ้ยช็อกโกแลตถูกจัง
บวก สิบบาท
อันนี้ช็อกโกแลตอ๋อ
อ่าฮะ
เท่ากับสิบเจ็ดบาทค่ะ
อื
เจ็ดบาทเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้นี่เท่าไหร่นะ
ม
เจ็ดบาท
เจ็ดบาทนะเจ็ดบาทอันนี้เท่าไหร่นะ
จำไม่ได้ จำไม่ได้
อ้าวแม่ค้าคิดใหม่สิคิดใหม่ เอาใหม่ตัว
คิดอะไรก็ได้
งงแล้วเนี่ย
แม่ค้าของขวัญ
ก็ได้
ติดใหม่สิ
คิดเขียน
อะไรล่ะซื้อสองครั้งไม่เท่ากัน
ติด อันนี้สิบบาท
โอเค แพงกว่าครั้งแรกแล้วเนี่ย
ก็เอามาสิบบาทบวก
เออ
อืม
สองบาท
เออ
สองบาท
อืม
บวก ห้าบาท
อืมกี่บาทละ
อุ้ยเอามาไอ้ห้าบาท นั้นหนึ่งลบก่อนอันนี้
อุ๊ย
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่เลย
แม่ค้าขายอย่างนี้
มันงงนิดหน่อยอ่ะ
จะจะรีบไปอ่ะ
เอาใหม่โอเคโอเค
แม่ค้าจะรีบไป
ซื้อของแค่สามอย่างเองหลายนาที
เออ ไม่ต้องทำอะไรกินแล้วมั้งแม่ค้าจะรีบไป
สิบบาทอ่ะสิบบาทเอ้าทำไมไม่
เออ
สิบบาทบวก
ลูกรออยู่บ้านแล้วเนี่ยบอกให้มาซื้อของแป๊บเดียวเนี่ยครึ่งวันแล้วเนี่ย
สองบาท บวก
อืม
ห้าบาท
โอ้
ตะกี้เจ็ดบาทนะ
ไม่เป็นไรก็ก็ใหม่ไง
อ๋อลดลดลด
สิบเจ็ดบาทจ้ะ
อืม
สิบเจ็ดบาท
อีกทีสิอันนี้เท่าไหร่
เอ้ยอย่าถามได้ไหม
ก็ผิดอะคิดเลขผิดอะ
มีสมาธิสิแค่สามอย่างเองแค่สามอย่างเอง
มันถูกอ่ะทุกคนดูทุกคนดูทุกคนดู